อีหล่าก็สิไปหาแฟนมงแฟนใหม่หาเอ้ยกูนึกว่าสาวโสดอยู่
อ๋อ มักอีสานบ่เจ้าคนเดียวค่ะ บรรยากาศสุดยอดและสดชื่น สวยงามมากๆเลยค่ะ บ้านนาชายทุ่ง
อีหล่า
ค่ะ
เฮาอยู่นำกันมาจักปีแล้วเนี่ย
เกือบสองทศวรรษเลยค่ะ
เกือบสองทศวรรษ
ค่ะ
<laughs> เกือบซาวปีแล้ว แล้วมีความรู้สึกจั่งใดอยู่กับอีสานบ่เจ้ามันมีความสุขบ่
ก็มีความสุขดีค่ะ ปกติดีค่ะ
มันมีความอบอุ่นบ่
อบอุ่นค่ะ
อายุเยอะๆจั่งซี้นี่นะอบอุ่นอีหลีบ่เดะเนี่ย
ก็อบอุ่นดีค่ะ ไม่ได้มีอะไรต้องลำบากใจมากมายค่ะ
<laughs> เอาสรุปว่านี่คือมีความสุขดี
ค่ะ
ในมุมมองของคนเนี่ยว่าเรามีความสุขดี นั่นคือบางคน แล้วอีกบางคนก็สิว่าเราเสแสร้งอ่าอีหล่ามีความรู้สึกจั่งใดอธิบายให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
รู้สึกปกติดีค่ะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ก็ห้ามความรู้สึกหรือว่าความคิดของใครไม่ได้ค่ะ
ห้ามบ่ได้เนาะ
ห้ามไม่ได้ค่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่คิดนะพี่น้องเนาะ
จิตใจความรู้สึกความคิดความอ่านไม่เหมือนกันค่ะ
<laughs>
แต่ละคนค่ะ
แล้วบางคนเขาว่ามาเนี่ย เดี๋ยวอีหล่าก็สิไปหามีแฟนมงแฟนใหม่จั่งซี้ <laughs> อีหล่าว่าจั่งใดเอ้าสิมีบ่
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในหัวเลยค่ะ เพราะว่าก็อยู่ดีมีสุขก็ไม่ได้สรรหาต้องมี หรือว่ามัน มันไม่ได้จำเป็นต้องมีค่ะ ก็ ก็สึ ก็มีความสุขดีปกติดี ไม่รู้จะมีมาเพื่อให้มันเป็นปัญหาครอบครัว หรือสิ่งที่ใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ อยู่คนเดียวดีกว่าเนาะ ถ้าเลือกได้เนาะ ก็อย่างงี้ดีแล้วค่ะ
<laughs> เอาดีๆ
ปกติดีค่ะ
มักผู้บ่าวบ่เอ้า
ไม่นะคะ ถ้ามักผู้บ่าวป่านเนี้ย สุขทุกข์มันก็ปนกันไป ป่านนี้ก็คง เอ่อ แตกแยกกันไปนานแล้วค่ะ ก็ยังอยู่ได้ค่ะ ร่วมจะ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ปกติดีเลย
<laughs> บ่มักเนาะ
ค่ะ ค่ะ ที่แน่ ๆ นะคะ อยู่กับอีสานบ่เจ้าก็พอแล้วค่ะ มีพร้อมทุกอย่างสร้างมาด้วยกันค่ะ ลูกก็ตั้ง สอง คนแล้วค่ะ มันก็
<laughs> เอาลูกสองแล้วบ่ได้เนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรต้องขวนขวายเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ
<laughs>
ชีวิตเรามันก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยกูนึกว่าสาวโสดอยู่
ขอแค่มีความสุขทางใจก็เป็นที่สุดแล้วค่ะ
<laughs>
ไอ้เรื่องมีหรือว่าทรัพย์สินเงินทองนั้นก็ค่อยหากันนะคะ ช่วยกันหามันก็ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราค่ะ กลัวแต่ปะป๊าแหละค่ะ จะมีความรู้สึกที่แบบว่า เออ เป็นอื่นน่ะค่ะ ด้วยที่แบบว่า เอ่อ รับราชการด้วยเจอผู้คนมากมายนะคะ อยู่กับผู้คนค่ะ คนของประชาชนและเป็นคนสาธารณะนะคะ ผู้สาวมาทีขอถ่ายรูปมีแต่กอด กอดซ้ายกอดขวาอย่างเงี้ย เออ บิ่มยังไม่เคยโดนใครกอดเลย
<laughs>
แต่ว่าอีสานบ่เจ้าเป็นเซเลบที่แบบว่ามีแต่คนขอกอดอะ มากกว่าที่น่าจะต้องสงสัยสุด ๆค่ะ
อันนั้นคือ เอฟ ซี เนาะคือเราให้ความสำคัญให้เกียรติกันทุกคนนะครับไอ้ <laughs> สิมีเล็กมีน้อยมีหนึ่งมีสองโอ้เฒ่าปานนี้แล้วสิไปหามาหาสแต็กอีกเนาะ
<chuckles> เนี่ยกอด กอดอย่างงี้เลย กอดอย่างงี้ กอดเอวอย่างงี้ด้วยค่ะ แขวหักยัง เขาบอกว่า
ยัง
เออ มันมีได้อีก มีได้อีกเยอะเลยแหละ
<chuckles>
ใช่ไหม
เออ โอ้ บ่ <laughs>
<chuckles> คำว่าคู่นะคะ มันก็ต้องเดินเคียงกันแบบคู่ไปนะคะ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ไม่ว่าอีกคนนึงใช้สมองนะคะ อีกคนนึงใช้กำลัง แต่ว่ามันก็ต้องอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปค่ะ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ไม่ว่าจะลำบากมากแค่ไหนนะคะ ก็ต้องเดินเคียงข้างกันไปค่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคู่ คู่ชีวิตค่ะ
แล้วจั่งอีสานบ่เจ้านี่มันแม่นคู่บ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
คู่ค่ะ <laughs> ก็คู่ค่ะ
<laughs>
ก็คู่ก็เลือกแล้วค่ะ ก็ต้องเป็นคู่บิ๋มแหละเนาะ ก็อบอุ่นดีค่ะ สุข สุขสบายดีค่ะ
ได้คนที่รู้ใจแบบดีที่สุดแล้วนะพี่น้องเนาะก็แบบซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยนั่นซอยนี่ <laughs> ดึงซ้ายดึงขวาซอยกันน่ะนะ
ครอบครัวเรานะคะ อยู่แบบเรียบง่ายธรรมดาค่ะ ไม่ได้หวือหวาหรือว่าต้องใช้ของแพงๆ กินอยู่แพงๆนะคะ อยู่แบบง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความโอ้อวดหรือว่าต้องชิงดีชิงเด่นแข่งขันกับใครนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวพื้นฐานของครอบครัว ครอบครัวเราเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
เพราะว่าพื้นฐานหรือว่ากำพืชของเราก็จนมาตั้งแต่เกิดเนาะอีหล่าเนาะ
ใช่ค่ะ ก้นบึ้งของชีวิตแบบเมื่อดั้งเดิมเมื่อสมัยก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ
<chuckles>
ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ มันก็เลย
ก็จนมานั่นแหละนะครับก็เว้าซื่อไว้เว้าง่ายๆก็คือบ่บ่อยากลืมกำพืชเราเคยอยู่จั่งซี้ก็อยู่จั่งซี้บ่ได้ลำบากอิหยังเดะล่ะเนาะมักผู้บ่าวแท้ตั่ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็บ่มักหรอก มักอีสานบ่เจ้าคนเดียวค่ะ
<laughs>
รักมากด้วย ก็ขอให้ทุกๆครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ให้สมความปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ